นี่ ทำไมกินแต่ของเผ็ดๆแบบนี้ล่ะ คนท้องเขาต้องกินของเปรี้ยวสิ เย็นนี้นัดเลิกงานกลับมา บอกให้ซื้อส้มกับแอปเปิลเขียวกลับมาด้วยนะ กินผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงอ่ะ หลานชายฉันคลอดออกมาจะได้ร่างกายแข็งแรงไง
แม่คะ แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย แม่รู้ตัวบ้างไหม หมอเขายังไม่แน่นอนเลยนะคะ ว่าจะได้ลูกชายหรือว่าลูกสาวอะ
ไหมส้มตำที่คุณฝากผมซื้อไง
ดูสิ อ้าว แล้วไหนส้มกับแอปเปิลเขียวที่แม่บอกให้ซื้อมาด้วยไงลูก แล้วเนี่ยรู้ไหม ว่าถ้าคนท้องอ่ะ ถ้าชอบกินเปรี้ยวอ่ะ จะได้ลูกผู้ชาย แต่ถ้าชอบกินเผ็ดแบบเนี้ย มันจะได้ลูกผู้หญิงนะ
ใช่ แม่เคยบอกกับผมว่า ถ้าคนที่ชอบกินเผ็ดอ่ะจะได้ลูกสาว ส่วนคนที่ชอบกินเปรี้ยวอ่ะก็จะได้ลูกชาย คง ไม่ใช่
ดูทรงแล้วนะ แม่คงจะไม่ได้หลานชายแล้วมั้งแบบเนี้ย
ทำไมแม่ถึงพูดแบบนี้ล่ะคะ แม่เป็นย่าของลูก ที่หนูกำลังจะคลอดนะคะ ส่วนคุณ ก็เป็นพ่อของลูกทั้งคน นี่ขนาดลูกยังไม่ได้คลอดออกมาเลยนะคะ คุณกับแม่ ก็ตั้งแง่ว่าหนูจะได้ลูกชายหรือลูกสาว ไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกสาว มันก็เป็นลูกของเรา แล้วก็เป็นหลานแท้ๆของแม่นะคะ แล้วอีกอย่าง หนูจะได้ลูกชายหรือลูกสาว มันขึ้นอยู่ที่หนูกำหนดเองที่ไหนล่ะคะแม่ คุณคะ ทำไมพื้นหน้าบ้านมีแต่น้ำแบบนี้ล่ะคะ คุณช่วยเอาไม้ถูมาซ้ำให้หน่อยได้ไหมคะ ฉันจะออกไปเอากล่องพัสดุข้างนอกอะค่ะ เดี๋ยวกลับมานะคะ
เห็นว่าเปียกแกก็เอาไปเอาไม้มาถูก่อนสิ แล้วค่อยออกไปเอาพัสดุอ่ะ ไม่เห็นต้องรีบขนาดนี้เลย
ใช่ แล้วอีกอย่างเนี่ย คุณสั่งอะไรมาเยอะๆเนี่ย ตอนนี้คุณก็ท้องอยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้จักประหยัดประหยัดบ้างเลยหรือไง ท้องโตขนาดนี้อะ สั่งอะไรไปอ่ะ ใส่ไปก็ไม่มีใครเขาดูหรอก แล้วอีกอย่างนะ หลังจากที่คุณคลอดลูกอ่ะ คุณรู้ไหม เราต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายตั้งเยอะแยะ ถ้าได้ลูกชายอ่ะ ผมจะไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่ถ้าได้ลูกสาวแล้วก็เลี้ยงโตไปอ่ะ ก็เป็นคนของคุณเองอยู่ดี ประหยัดประหยัดไว้บ้างนะ เข้าใจไหม
คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ย ยังไม่ทันได้ฟังฉันพูดเลย ก็มาว่าฉันเป็นชุด ของที่ฉันซื้อ ฉันก็ซื้อให้ลูกทั้งนั้น
แกดูสิ เมียที่แกแต่งมาเป็นไงล่ะ แม่เห็นหน้ามันทีไรนะ แม่ละอารมณ์เสียทุกที หน้าเหมือนกับใครติดหนี้มันอย่างนั้นแหละ
แม่ไม่ต้องไปทำหรอก เดี๋ยวเมย์เขากลับมา เขาก็ทำเองแหละ
เอางั้นนะ
นัท นัทคุณช่วยฉันด้วย แม่คะ แม่ แม่ช่วยหนูด้วย หนูปวดท้องมาก
นี่ก็แค่2 เดือนเอง คุณจะอะไรนักหนาเนี่ย ลูกยังไม่คลอดหรอก แม่ เลือดออกเนี่ย แม่รีบเปิดประตูสิแม่เร็ว เป็นไงล่ะทีนี้ เป็นไงล่ะ เป็นไง ออกไปข้างนอกอะ เห็นว่าพื้นมันเปียก แล้วทำไมไม่ถูกกันออกไป สุดท้ายเป็นไงล่ะ เรื่องนี้คงไม่ต้องโทษคนหรอกนะ นอกจากตัวคุณเองอะ
แท้งแล้วก็ดีแล้วล่ะ วันๆน่ะ แม่เห็นเมียแกไม่กินของเปรี้ยวเลย กินแต่ของเผ็ด อย่างนี้แม่ก็ได้หลานสาวสิ แม่ไม่เอานะ เป็นผู้หญิงแม่ไม่เลี้ยง รอบเนี้ยแกมีหลานชายให้แม่ใหม่เลย
ออกไปให้พ้น ฉันบอกให้ออกไป ออกไป ออกไปให้พ้น ฉันบอกให้ออกไป
นี่คุณหมายความว่าไง
เซ็นซะ
นี่ แกคิดดีแล้วเหรอ
หุบปากของแม่ไปเลยนะ คืนนี้ใครพูดมากแล้วก็อย่าหาว่าหนูไม่เตือน ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความศรัทธาที่มีต่อคนบ้านหลังนี้ ฟางเส้นสุดท้ายของฉัน มันได้ขาดไปแล้ว มันเป็นความผิดของฉันเอง ความผิดของฉันคนเดียว ฉันผิดเอง ที่หลงเชื่อในความรัก คิดว่ามันมีอยู่จริง แต่จริงๆแล้ว ไม่เลย มันถึงเวลาแล้ว ที่ฉันต้องกลับมารักตัวเองบ้าง
นี่แกคิดว่าแกใหญ่มาจากไหนฮะ แกคิดจะมาขู่ลูกชายฉันหรือไง แกฟังไว้นะ ถ้าหากวันเนี้ยแกก้าวออกจากบ้านหลังนี้แม้แต่ก้าวเดียว แกอย่าหวังว่าแกจะได้กลับมาเหยียบที่นี่อีก
วันนี้ ฉันได้เดินออกจากบ้านหลังนี้แล้ว ไม่ว่าจะชาตินี้ หรือชาติไหนๆ ฉันจะไม่กลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก